และเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาเติมนะครับทุกคนในเว็บไซต์ของ Nuker Shop นะครับทุกคนโอเคเรามาดูตัวละครกันดีกว่านะครับกดไปเลยนะครับผมทุกคนมีนี่ไอเซนปะเนี่ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาเติมนะครับทุกคนในเว็บไซต์ของ Nuker Shop นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลองสุ่มรหัสออสตานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าดวงผมเนี่ยจะดีหรือจะเกลือหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูไปพร้อมกันนะครับทุกคนก็โอเคมาก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บไซต์ Nuker Shop กันด้วยนะครับทุกคนนะโอเคก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับแล้วถ้าทุกคนเข้ามาในหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มบอกตั้งแต่วิธีการสมัครเว็บไซต์เลยเนาะถ้ามาถึงเนี่ยให้ทุกคนกดสมัครสมาชิกตรงนี้เนี่ยครับแล้วก็จะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ก็ได้นะครับไม่ต้องสมัครก็ได้นะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับหรือว่าใครที่อยากสมัครก็กรอกเหมือนเดิมนะครับใส่เป็น username นะครับ password แล้วก็ confirm password ตรงนี้นั่นเองแล้วเราก็มาเข้าสู่ระบบเนี่ยครับนี่กดเข้าสู่ระบบไปเลยนี่ครับโอ้โหโคตรไวโคตรเร็วมาครับทุกคนเวลาทุกคนเข้ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับผมเป็นไก่ตันของโมจิตื่นนะครับดาบคู่เนี่ยก็คือของ Blox Fruits นะครับแล้วก็สุ่มเผ่า V4 นะครับแล้วก็สุ่มเผ่า V4 ขั้น10ราคาก็ไม่แพงนะทุกคนถือว่าสุดนะครับแล้วก็มีสุ่มรหัสออสตานะครับก็มีสุ่มรหัสเทพเงา7ดาวนะครับแล้วก็กล่องสุ่มรหัส7ดาวแล้วก็ไก่7ดาวนะครับก็มีให้เลือกนะครับ3ราคาเลยนะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็เริ่มสุ่มกันเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะเผื่อใครงงเรื่องแบบว่าการเติมเงินนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้เติมเงินตรงนี้นะครับก็นี่ครับก็เป็นแบบซองอั่งเปานะครับก็กดเติมเครดิตนะครับทุกคน นี่ครับนี่แล้วก็มีสอนด้วยนะเย็ดเคมีสอนด้วยนะครับอย่างตึงอย่างตึงนะครับหลายๆคนที่เคยเติมน่าจะรู้แล้วนะครับวิธีการที่ทุกคนเนี่ยนะครับเอาลิงก์ของอั่งเปามาใส่ก็มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมบอกก่อนนะทุกคนวิธีการเติมที่ถูกต้องเนี่ยคือหลายๆคนค่อนข้างที่จะงงนะครับคือใน True Wallet มันจะมีให้กดนะครับผมว่าให้แบบสุ่มจำนวนเงินนะครับกับแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับทุกคนแล้วก็ด้านบนนะครับอย่างที่ตามภาพผมขึ้นให้เลยทุกคนจะเติมเท่าไหร่นะ อย่างผมเนี่ยนะครับผมก็จะเติมไปที่300ใช่ไหมผมก็กด300ไปประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็จำนวนซองที่จะได้รับให้ทุกคนกรอก1คนนะครับให้กรอก1คนนะแล้วก็คราวนี้ก็จะได้ลิงก์มาแล้วก็ก๊อปมาวางไว้นี่แล้วกดคำว่าเติมเครดิตได้เลยนะทุกคนโอ้โหเติมง่ายจัดนะครับหรือใครที่ไม่เข้าใจก็กดดูตรงนี้ได้นะครับเขาก็มีสอนด้วยนะครับ คือแบบโอ้โหเว็บนี้ทำดีจัดนะครับโอเคก็ถ้าเติม1-99 บาทโดนหักค่าธรรมเนียม5บาทนะครับแล้วก็เติม100บาทขึ้นไปหักค่าธรรมเนียมเพียงแค่10บาทนะครับทุกคนมาผมเนี่ยก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว300นะครับโอเคนี่ก็เป็น Blox Fruits นะโอ้โหมีให้เลือกหลายอย่างด้วยทุกคนดูดิ ดูดิครับแล้วก็มีสุ่มไก่ตันเริ่มต้น1บาทเย็ดเข้โคตรตึงโอ้โหน่าสุ่มนะโอ้โหมีตังค์ผมจะมาจัดนี่บอกเลยมีตังค์นะผมจะมาจัดนะครับต่อไปก็เป็นออสตานะครับผมออสตาเนี่ยก็มีให้เลือกด้วยนะครับโอ้โห สุดจัดนะครับอันนี้ก็เป็นราคา 1,049 บาทนะครับโอ้โหการันตี7ดาวสุ่มตัวละคร10ถึง25ตัวละครโอ้โหตึงจัดตึงจัดนะครับโอเคมา เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มสุ่มของเรากันดีกว่านะครับนี่ครับมาหน้าแรกแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับเป็นสุ่ม ID เทพเงานั่นเองมาขอละนะครับผมจะสุ่มแบบว่า8นะครับโอเคมา เฮ้ยดวงในการสุ่มผมนี่ก็ยิ่งแล้วนะครับทุกคน แล้วมี2อันนะมีรหัสแบบสุ่มลูฟี่7ดาวด้วยนะครับสุ่มรหัสเทพนิกะเย็ดเคโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายเฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าทุกคนอันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ดีกว่าผมเอาอันนี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรากดซื้อสินค้าไปนะครับ ต้องการจำนวนสัก มัน9ใช่ไหมเราเอาสัก5ก่อนแล้วกัน5นะครับซื้อสินค้ามาบนี่ครับฟึบยืนยันการซื้อเลย มับเข้าให้โอ้โหเกลือ โอ้เกลือโอ้เกลือนะครับเกลือเกลือเกลือโอ้ย55 บาทไปแล้วนะครับโอเค อีกทีนะครับจัดไปนะครับผม50 บาทนะครับโอเค ไป let's go ปึ๊บ โอ้โหเครดิตไม่พอโอเคครับมาต่อหรือเมื่อกี้ผมกดผิดวะ มันตกอันละ9ใช่ไหมถ้าผมสุ่มอีก5โอเคอ๋อเมื่อกี้ผมกดเป็น10โอ้ก็ว่าอยู่ใช่ปะเป็น50เย็ดเคว่าอยู่มันไม่พอนะเมื่อกี้น่าจะกดผิดโอเคปึ๊บโอ้โหเกลือนะครับเกลืออีกแล้วอันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วถ้ารวมๆก็90นะ หมดไป90แล้วทุกคนครับลุ้นก่อนลุ้นก่อนนะครับขอให้ได้ขอให้โดนเฮ้ยหรือว่าเป็นไรวะดวงไอ้ดิวแม่งในเกมก็สุ่มไม่ได้ในนี้ก็สุ่มไม่ได้โอเคขอรีหน้าเว็บอีกแป๊บหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งนะทุกคนโอเคมาผมรีแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ <laughs> นะครับโอเคกดนะครับรอบนี้ผมเนี่ยจะเอา6ไปเลย ทบมันต้องทบอย่างนี้มันต้องทบเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเหมือนตัวเองแบบติดอะไรสักอย่างที่ต้องทบจนจะเอาให้ได้ <laughs> โอเคกดซื้อสินค้าไปรวม54เครดิต ยืนยันการซื้อปุ๊บ เอ้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วว่าทุกคนได้รับ2 ID สุ่มทั้งหมด54เครดิตตรวจสอบสิโอ้เอาดีเฮ้ยทุกคนทั้งหมดนี้ผมหมดไปประมาณ100 120ได้ประมาณ120 130ประมาณนี้ใช่ไหมผมเหลือเครดิต156นะครับหรือประมาณเท่าไหร่วะประมาณเฮ้ยต้องประมาณ140กว่าดิประมาณนั้นนะครับ144 144 บาทนะครับผมได้มาทั้งหมด2รหัสนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ย ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะคือผมเนี่ย ไม่ได้แจกนะ <laughs> ไม่ได้แจกนะครับขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้ารหัสสักครู่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคไป let's go โอเคครับแล้วระหว่างที่ผมเนี่ยเข้าเกมอยู่ทุกคนเห็นไหมด้านล่างเนี่ยระหว่างที่ผมเข้าเกมนะครับก็โค้ดที่ผมเนี่ยจะแจกก็คือโค้ดนี้นั่นเองนะครับนะให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตรงนี้นะสำหรับการเติมเงิน นะครับแล้วกดเติมด้วยโค้ดนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่ผมให้อันนี้ไปเลยนะครับ1 ID ก็จะได้ 1 อันเท่านั้นนะครับก็คือ 1 โค้ดนะโอเคกดใช้โค้ดนี่นะครับก็ได้ 9 เครดิตนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยเอามาสุ่มนะเนี่ยคือทุกคนก็มาเลือกเอาเลยนะครับว่าอยากจะสุ่มอันไหนนะครับก็จะมีอัน 5 บาท 9 บาทนะครับแล้วก็ 9 บาทแล้วก็ 9 บาทอีกนะครับคือทุกคนสามารถเลือกสุ่มได้เลยนะครับอยากได้สุ่มอันไหนก็มาสุ่มเลยนะสำหรับโค้ดนี้นะครับโอ้โหสุดจัดโอเคครับแล้วก็เกมเนี่ยก็ได้เข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะครับทุกคนโอเคกดรับของก่อนนะครับโอ้โห นี่นะครับโอ้โหทุกคนรหัสแบบโอ้อย่างเทพอะเลเวล205นะครับ โอ้สุดจัดนะครับสุดจัดโอเคเพชรมีให้ 16,000นะครับเงินอีก 6,000 นะครับโอเคเรามาดูตัวละครกันดีกว่านะครับกดไปเลยนะครับผมอู้ทุกคนมีนี่ไอเซนปะเนี่ยไอเซนนะครับมีไอเซน1ตัวนะอู้ไอเซนแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะไม่รู้นะครับเป็น7ดาวนะครับผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ มีตัวนี้นะครับแล้วก็มีนี่อุ้ยไอ้นี่ไอ้อะไรวะคาตาคุรินะครับอันนี้น่าจะเป็นเบจิต้าร่างบูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีจิโก้โอ้โหอันนี้เป็น ใช่ตัวเฮียอะไรลืมชื่อครับ ลืมชื่อมันนะแล้วก็นี่เป็นฟรีเซอร์นะครับก็โอ้โหมีแต่ตัวหายากนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ อะไรอะลูกกระตาเฮ้ยโคตรน่ากลัวคือตัวอะไรอะนะครับอันนี้นะครับก็เป็น6ดาวแล้วที่เหลือก็เป็น6ดาวแล้วตัว EXP เขาให้มาอย่างเยอะโอ้โหคุ้มจัดมีไอจังด้วย เฮ้ยทุกคนนี่คือตัวที่กูอยากได้เลเวล175ด้วยนะครับ ไอแล้วไอโบลอสมีเปล่าวะรหัสนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนคือโบลอสด้วยนะครับอันนี้อาโอคิยิ เนี่ยเป็น7ดาวโหแล้วเวลก็แบบตัวนี้175 175นะครับอันนี้ก็เป็นเซตที่เขาจัดไว้แล้วเนาะ น่าจะเป็นเซตลงไอ้นี่หรือเปล่านะครับ ลงอินนะครับอันนี้ก็มี ตัวต่างๆนานาคือเยอะมากเยอะมากนะครับดูดิ 1,340/1,500 ทุกคนเยอะไม่เยอะ บอกเลยว่าใครซื้อไปเนี่ยนะครับหรือสุ่มไปแล้วได้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ คุ้มจัดอะดูดิโอ้โหตัวโคตรเยอะทุกคนซื้อไปนี่คือแบบว่าคุ้มจัดอะไม่เสียดายตังค์เลยนะครับก็เท่าไหร่วะ140กว่าบาทแล้วได้รหัสขนาดนี้โหผมถือว่าโคตรดีนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะครับพร้อมกับโค้ดนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มจัดนะคือคุ้มมากๆอ่ะดูดินี่เพจก็ยังไม่ได้รับนะครับ แล้วก็มีอันนี้อีกนะครับดู game pass ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือเปล่าไม่ได้เช็คนะครับผม คือสุดอะผมบอกเลยว่าสุดอะนะครับคุ้มมากนะสำหรับ100กว่าบาทเนี่ยคือคุ้มมากนะครับโอเคก็อย่าลืมนะไปใช้บริการร้านนุกเกอร์ช็อปกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วบอกเลยว่ารอบนี้คุ้มจัดนะโอเคก็เจอกันนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม